เพราะออโต้บอกว่าเขาอยู่ห้องวันโอเคก็ตัด อ่ะ ฉากสี่ก็แกก็ต้องเล่นให้เคลียร์ว่าเขาเล่น
โรงเรียนนะเว้ยไม่ใช่ย้ายเฟอร์นิเจอร์ใครจะไปชิน
ความเป็นผู้ใหญ่ ที่หนึ่งเราฟ้องกัน
แต่มันลำบากก็มีหลุดไปบ้างนิดนึง
แล้วแบบ
แล้วปั่นจักรยานฟิล
positive หรือ negative
ไปอะไรอย่างเงี้ย เมื่อแม่ก็มีพระคุณแม่เขาก็ช่วยไว้เยอะไอ้เหี้ยชิบหายแล้วได้ไม่เข้า
ถูกไหมรู้สึกอะไรฟังเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ต้อง
ว่าถ้าว่าซีนเนี้ยมันจะ แกเล่นอย่างนี้เลยพี่ขอเป็นอย่างนี้ให้ตัวละผ่านเวลา ทด
ม.4 จะลองสมัครสอบเข้าบุรรักษ์อันนี้
เอาไป
ฮะจริงดิอ๋อยังไม่จบ
ฮะ พี่แล้วเหรอ
มาหาหมอไม่ง่าย ตาแก
มาหมอ
พี่อยากบ่นเหงาก็แล้วกัน
จริงๆมวลที่ฉันจะบอกเลยตอนนี้มวล นึกออกปะ ยิ่งแกรู้สึกเศร้า
เราก็เป็นเพราะพี่ด้วยแหละ
มอเขาอยู่ในมูลแล้ว ไปละ